สวัสดีครับอ่าตอนนี้นะครับผมวันนี้นะครับเราก็ เดินทางมาที่ ศูนย์อพยพบ้านหองอ้อนะครับผมตำบลท่าช้างอำเภอ สว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเราก็จะมา บริจาคของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม
น้ำมันลดแล้วไง
ใช่ครับน้ำลดแล้ว
ทุกคน เราเหมือนกันบางทีไม่มีเวลามาพอจะทำทุกอย่างให้มัน
น้ำสา โอ้ยเป็นห้องเป็นรถเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ จะมีทหารมา ดูแลนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปบริจาคของกันนะครับ ก็จะมีจิตอาสามี
นี่ โอ้แสดงว่านั่งเรือไปไง
ใช่ครับ อ๋อ นี่
นี่มาแล้ว
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ศูนย์อพยพแล้วนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาช่วยเหลือใช่ไหมพี่พี่เขาเรียกว่าอะไรนะมา
ฮะ มาลำบากร่วมกับเขา
มาลำบากเราของเขาไม่ใช่ว่าเรา โอเค เดี๋ยวเราจะมา มาบริจาคของนะครับผมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมที่ บ้าน บ้านหองอ้อนะครับผม ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม นี่ มากับพี่ๆมากับอาจารย์นะครับผมเนี่ยอาอาจารย์เสือครับพี่เจมส์นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องเปลี่ยนเพื่อนขึ้นรถทหาร ทำไมเข้าไม่ได้ครับมันมีน้
พี่เติ้ล เขาบอกว่ามันเข้ามาไม่ได้เขาบอกว่า
น้ำยังลงไม่หมด ใส่เกือบ
ครับผมขอบคุณนะครับผม
อันนี้พี่โค้กนะครับ พี่โค้ก
สวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ศูนย์อย่าง
ศูนย์พ่อมาจอดนี่ล่ะ
คุณทอมจอ
เอ่อ
แค่นี้เรามา
อดีตประธานสภาเด็กมุกดาหาร
อ๋อ
ประธานภาค
ทานภาค
เดินพวกภาค
อันรถใหญ่นี่มันเข้าไม่ได้เพราะว่าสะพานมันซุด
บักภาค
ไปได้แต่คันเล็กที่
อ๋อ
จี เอ็ม ซี เขียว
เออใช่สปอน
สนับสนุนโดยอีซูซุ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ มี
ฝั่งนั้นอย่าลืมจับภาพหลังกระบะฝั่งนี้ด้วยนะ แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ภาพภาพเธอมันติดตา
รุนแรงมาก
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าทันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอรอรอกลับไปรีดู ไม่ เออ ต้องรอกลับไปรีดูเออใช่ใช่ใช่เออได้อยู่ ได้ได้ได้อยู่ เออ สวยมากเลย จะโอ๊ยนะครับผม ส่วนอาหารนะครับก็จะมีน้ำให้บริการมี มีเอ่อมีทหารมีรอดอมีชาวบ้านนะครับผมที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีบางกลุ่มนะครับ แยกกันอยู่นะครับ
อาแม่แม่วิไลศักดิ์มาแน่พยาบาลเฮามาแน่นี่มาเข้าแถวรับเอ่อสี พอพอดีเราสิให้น้องรอดอเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นซอยท่าวัด ท่าทั้งกำแพงท่าทั้งในศาลานี่เลยนะคะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
กด
นะคะ ท่านนำสี
เมื่อกี้อ่ะช็อต
ตอนนี้ ช็อตช็อตเมื่อกี้นี่คือแบบ
ช็อต สุดยอด
เป็นหนังแอคชั่นเลย
สุดยอดมาก
<laughs> คือพุ่งพุ่ง โอเคนะครับคือเออ
เหมือนเหมือนลงอ่ะ
เออใช่คือแบบเออ คือไม่รู้ว่ากล้องมันถ่ายได้ไหมนะ มันจับภาพได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป redo ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะส่งมอบของเนาะเดี๋ยวเราส่งมอบของแล้วก็
สีสีครับสีครับ
มันตลกกันเหรอ
<laughs> มันไม่ตลกเดี๋ยวมันติดตาม
สงสาร
เอ็มด้วยนะเอ็มด้วย
ของตลกคนเดียว
มันมีมอเตอร์ไซค์คันนึงอ่ะแล้วน้ำมันกระเด็นขึ้นเข้าเนี่ย
คือเราจะบอกว่า
แดงด้วย
เมื่อกี้คือบู๊มาอย่างเงี้ย
มันยังบูอ่ะ
นะคะ
พี่เฟรมบอกว่ามันกูไม่ตลกด้วยนะ
ตลกครับ
มันโดนมันโดนตรงไหน เจ็บตรงไหน
ตอนกระแทกอ่ะ
ดีไม่เอากรอบไปนั่งคันนั้น
เขาสีมาให้พอดีพอดีค่ะ สีขาวค่ะด้านในมันสว่างวีระวงศ์
สนับสนุนโดย
สภาเด็กทีมเยาวชนจังหวัดศรี
ก็จะเดินทางขึ้นไปมอบของที่ข้างบนต่อนะครับผมก็เนี่ยอยู่กับ
ยังมีระวังรองเท้านะคะ มันจะยวบลงนี่มันจะไม่หล่น
จะเละไหมเดี๋ยวรู้กันนะครับผม จะเละหรือไม่เละเดี๋ยวรู้กัน
แต่ว่ามันจะแบบมันดูเออสีรองเท้าแสบตามะ
ไอ้มินถอดเลย <laughs> นี่คือต้องถอดรองเท้าเลยนะครับผม
นี่คือหนักกว่าใส่เพราะมันจะหล่น
อืม
เอาไว้ข้างบนได้นะคะเฮีย
ฮัลโหล อ๋อที่รู้จักนี่ป่ะ เหรอ ป้าขึ้นไปป้า รู้จักไอ้ จอนนี่มือปราบป่ะมือปราบ
อ๋อจันจันนี่มือปะ
สุดยอดเลย
อยู่พี่บุญค่ะ
ใช่พี่บูม ก็แกทำแพรไม่เหรอทำไอ้ ตรง
ทำอันนั้นอยู่พัทยาน้อย
อ่าใช่
เออน่าไปเล่นอยู่นะพัฒนาไปไปครั้งสองครั้งก็ติดใจอยู่สนุกดี
ไปแล้วโอ้โหนั้น
โอ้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  โอ้โอ้ โอ้พระเจ้าวัดถ้าตกลงไปคือไม่ไม่อยากคิดสภาพตัวเองเลยอะ
รองเท้า
ตอนนี้เราก็ได้บริจาคของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้ว ก็รู้สึก ว่า ทุกคนนะครับผมที่อพยพมาครับก็ต้องแบบว่าอยู่กันแบบลำบากหน่อยนะครับผม ก็ ต้องรอให้น้ำลด นะครับ ถึงจะได้กลับไปยังพื้นที่ของตัวเองนะครับผม ก็ คนไทยไม่ทิ้งกันครับ <laughs> ช่วยเหลือกันและกันครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้ว